มองแค่กำแพงเขียวชั้นที่ หนึ่ง คือ offer ช่องแรก offer ช่องที่ สอง ที่ยกผ่านกำแพงเขียวชั้นที่ สอง มองแค่นี้พอ คราวนี้ประเด็นที่จะเข้าสู่เนื้อหา ถ้าเราเข้านะครับที่กรอบพักตัวโดยเข้า offer เข้าซื้อ offer เรามองที่กรอบพักตัวตรงเนี้ย ถ้าเราคิดว่าเราเข้าซื้อที่ offer ช่องแรกของกรอบพักตัว เราควรจะวาง stop loss สองช่องหรือ สาม ช่อง ไหนตอบโชคมาก่อน เราควรจะวาง stop loss ถ้าเราฝืน ถ้าเราเล่นโง่ๆ เราเข้าซื้อนะครับกรอบพักตัวที่เป็น offer เลย เน้นที่เราที่โชควงไว้นะครับที่เป็น offer เราควร stop loss สองช่องหรือ สาม ช่อง ถ้ากรอบพักตัวชัดและเราซื้อที่ offer ต้อง stop loss สาม ช่อง ไม่ควรวาง สอง ช่อง เพราะถูกแลบมากินได้ง่าย ถ้ากรอบพักตัวชัดแล้วเราใจร้อนเข้าซื้อ offer เราต้องวาง stop loss สาม ช่องเท่านั้น อันนี้จำไว้เลยนะ พี่จำไว้ เดี๋ยวโชคจะบอกว่า ถ้าเราเข้าซื้อ stop loss กำแพงเขียวชั้นที่ หนึ่ง เราต้องวาง stop loss กี่ช่อง ถ้าเราเข้าซื้อในจังหวะ offer กำแพงเขียวชั้นที่ สอง เราต้องวาง stop loss กี่ช่อง ถ้าเราเข้าซื้อทำไมต้องวาง สาม ช่อง พี่ครับ พี่ดูตรงนี้ก่อน อันนี้คือความจริง ถ้าเราเข้าซื้อแปลว่าเราซื้อ offer คือชั้นนี้เข้าใจไหม ถ้าเรา stop loss สองช่อง พี่เห็นไหมครับ มันแลบกินมันแลบกินไหม ชีวิตจริงพี่ไม่รู้หรอกว่ากรอบพักตัวมันจะยาวแค่ไหน บางครั้งพี่เห็นกรอบพักตัวมาแค่นี้ชัดๆ พี่ก็เข้าซื้อตรงนี้ก็ได้ บางครั้งพี่ก็เข้าซื้อ offer ตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ แต่ในชีวิตจริงอ่ะมันจะแลบลงมานะครับ พี่อย่าลืมนะตรงนี้เป็น offer bid เห็นไหมครับ อย่าลืมว่าตอนเราซื้อจริงเราซื้ออะไร เราไม่ได้สอด bid เราโชคไม่ได้พูดถึงในในเรื่องการสอด bid นะ เราซื้อ offer แสดงว่า bid ช่องแรกเท่ากับช่องขาดทุนแล้ว หนึ่ง ช่องจริงไหม ถ้าเรา stop loss สองช่องสมมุติว่าถ้าเราซื้อฝั่ง offer เลยนะครับที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตังค์ stop loss ของเราจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า จริงไหม เข้าใจตรงนี้ไหม เพราะอะไรใต้จุดเข้าซื้อเห็นไหมครับ ก็ bid ช่องแรกเป็น หนึ่ง bid ช่องที่ สอง เป็นจุดที่ สอง ดังนั้นถ้าเราเข้าซื้อในรูปแบบตรงนี้นะครับ มันจะมีจังหวะแลบพี่ครับ ทุกกรอบพักตัวมันจะแลบลิ้นลงมาเสมอ จริงไหมทุกกรอบพักตัวมันจะแลบลงมาแลบลิ้นลงมาเลีย stop loss เสมอพี่ครับ ทุกกรอบพักตัวมันจะมีแลบดังนั้นสิ่งที่โชคต้องการจะบอกพี่ ถ้าพี่เข้าซื้อนะครับ offer กำแพงเขียวชั้นแรก พี่จะต้องจดไว้เลยว่า พี่จะต้องนะครับปลอดภัย stop loss ใต้จุดเข้าซื้อ สาม ช่อง ทุกจุดพักตัวกรอบพักตัวพี่มันจะแลบมันจะแลบมันจะแลบพวกเนี้ยแลบไส้มานะครับพวกเนี้ยเราจะโดนเราจะโดนกิน stop loss ได้ง่าย มันเลียลงมากิน stop loss ครับพี่ครับเคยตั้ง stop loss ไหมเผลอแป๊บเดียวนะราคาร่วงลงมาปุ๊บนะร่วงลงมาหน่อยเดียวนะครับแล้วมันก็ยกกลับเรา match เลย match ขายเลย เคยเจอไหมเราเห็นว่ามันร่วงไปแป๊บเดียวนะครับเราตั้งอัตโนมัติไว้ตั้ง stop loss ไว้มัน match ให้เราเลยเคยเจอไหมที่เราเสีย stop loss กันง่ายๆไวๆอ่ะเพราะอะไรเพราะเจอมันแลบมาอย่างนี้เข้าใจไหมครับพี่เข้าใจคำนี้ไหมกรอบพักตัว กรอบพักตัวนะครับเนี่ยกรอบอ่านี่ก็ได้เนี่ยกรอบพักตัวตรงนี้นะครับที่เป็นกรอบพักตัวกรอบพักตัวมันยังมีเขย่าบนเขย่าล่างอยู่จริงไหมกรอบพักตัวมันพักตัวบางครั้งก็หลุด bid บางครั้งก็หลุด off ก็ถ้ายังไม่ให้ไปนะครับหลุด off ขึ้นไปก็เตะลงมาใหม่หลุด bid ก็ดึงขึ้นมาใหม่แสดงว่าถ้าพี่ซื้อกรอบพักตัวที่เป็นกำแพงเขียวชั้นที่หนึ่ง พี่จะต้องตั้ง stop loss เผื่อไว้สามช่องเพราะถ้ากรอบพักตัวแข็งแรงจริงมันจะแลบไม่ถึงช่องที่สามแลบลงมาแค่ช่องที่สองแล้วก็ดึงกลับ stop loss หนึ่งช่องวางไม่ได้จริงไหม stop loss หนึ่งช่องวางไม่ได้เพราะอะไร stop loss หนึ่งช่องก็มีค่าเท่ากับอะไรถ้าพี่ไม่ได้สอด bid stop loss หนึ่งช่องสมมุติว่าพี่ดูนะครับสมมุติถ้าเราได้ราคา bid stop loss หนึ่งช่องไป stop loss เจ็ดสิบหกมันเท่ากับเราวางขายฝั่ง bid เลยจริงไหมเข้าใจไหมครับ stop loss หนึ่งช่องมันวางไม่ได้ถ้าเราถ้าเราได้ bid ได้ offer เข้าใจไหมครับ stop loss หนึ่งช่องเท่ากับเราโยนใส่ bid เลยเราต้อง stop loss สองช่องหรือไม่ก็สามช่องถ้าโชคเอาไหมคราวนี้ถ้าเราซื้อในกำแพงเขียวชั้นที่สองเห็นว่ามันวางกรอบชัดเราเข้าซื้อตอนที่มันเริ่มสร้างกำแพงเขียวชั้นที่สองเราจะวาง stop loss สองช่องหรือสามช่องคำตอบต้องวางสามช่องถ้าไม่มีสัญญาณแรงซื้อไล่แต่ถ้ามีแรงซื้อไล่ที่ใกล้จะยกช่องซื้อแล้ววางแค่สองช่องถ้ามันสร้างกรอบแล้วยกขึ้นมาแบบนี้หรือยกขึ้นมาแบบนี้อยู่นะครับ offer มันยกจากจากอันนี้อันนี้เท่าไหร่นะจากเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ตังขึ้นมาเจ็ดสิบห้าตัง offer มันก็มาเล่นตรงนี้อยู่เหมือนกันเข้าใจไหมถ้าไม่มีแรงซื้อไล่ที่กำลังจะยกช่องต้องวาง stop loss สามช่องเช่นกันแต่ที่ท่านพี่สาวถามโชคโชคไม่วางกำแพงเขียวชั้นที่สองเหรอส่วนใหญ่โชคจะอาศัยจังหวะนะครับตั้งเซตรอไว้แรงซื้อกำลังไล่ offer ที่ราคาเจ็ดสิบห้ากำลังจะหมด offer ที่ราคาเจ็ดสิบห้าตังค์หรือกำหรือ offer ช่องที่นะครับช่องที่สองตรงเนี้ย offer กำลังจะหมดพี่นึกภาพออกไหม offer กำลังจะหมดแรงซื้อเข้ามามาก offer กำลังจะยกเราซื้อจังหวะกำลังจะยกขึ้นไปชั้นที่สามอันเนี้ย stop loss สองช่องเข้าใจไหมถ้าแรงซื้อขายยังสลับสลับไปยังนิ่งๆอยู่นะครับยังไม่ได้ชัด offer ก็ยังเติมแน่นๆอยู่แต่เราเห็นว่า offer กำลังจะหมดแล้วกำลังจะยกแน่เราเข้าซื้อในจังหวะนะครับกด match เลยกด confirm เลยนะครับมันก็ match ทันทีเลยตอนที่ offer กำลัง offer ช่องแรก offer ที่ราคาเจ็ดสิบห้าตังค์กำลังจะหมดไอ้กรณีเนี้ยเราต้องเฝ้าจริงๆต้องนะครับเราจะ stop loss สองช่องแต่ถ้าเราถ้าเราเข้าซื้อในนะครับ offer กำแพงเขียวชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองถ้าเราซื้อในชั้นที่สองเราต้องวาง stop loss สามช่องนอกจากว่า offer กำแพงเขียวชั้นที่สองกำลังจะหมดแรงซื้อมาหมดแล้วนะครับเราเข้านะครับกำลังจะหมดแสนสุดท้ายสองแสนสุดท้ายกำลังจะยกเนี่ยหมายความเข้าซื้อปุ๊บกำไรเลยเข้าใจไหม พี่นึกภาพออกไหมครับ เข้าซื้อปุ๊บกำไรเลย ตอนที่ offer กำลังที่ราคา เจ็ดสิบห้า ตังค์กำลังจะยกกำลังจะหมดเข้าใจไหมครับ เราเข้าซื้อปุ๊บได้ราคา เจ็ดสิบห้า ตังค์ซื้อเสร็จปุ๊บนะ สอง วิ สาม วิ มันยก offer ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบหก อันเนี้ย stop loss สองช่อง โชครออ่านคำตอบ เพราะโชคต้องแก้ โชคต้องกระจ่างให้พี่กระจ่างให้ได้ทำไมทำไมสองช่องทำไมสองช่องพี่ครับ ถ้าพี่ซื้อที่ราคา เจ็ดสิบห้า ตังค์เข้าใจไหมครับกำลังจะยกซื้อปุ๊บยกไปที่ เจ็ดสิบหก แต่ทุนพี่ เจ็ดสิบห้า ตังค์ stop loss พี่อยู่แค่ เจ็ดสิบสาม ตังค์ยกขึ้น แต่ราคาจริงซื้อเสร็จปุ๊บยกขึ้นไป เจ็ดสิบหก ราคาซื้อจริงของพี่อยู่ เจ็ดสิบห้า ตังค์ stop loss ที่ เจ็ดสิบสาม ตังค์ stop loss สองช่อง ซื้อจังหวะไล่หรือกำลังไล่มันจะเคลียร์ยาก ดังนั้น stop loss สองช่องจากราคาทุนโจทย์มันคือ ถ้าเราเข้าซื้อ offer ชั้นที่ สอง ตอนแรกมันสร้างกรอบ เราใจไวซ่าซื้อ offer ชั้นแรก อันนี้จบแล้วนะครับ มันยกผ่าน ตอนนี้เรารอมันขึ้นมาชั้นที่ สอง รวบ ชั้นแรกรวบ เจ็ดสิบสี่ ตังค์ขึ้นมา offer ช่องแรกขึ้นมาเป็น offer ที่ เจ็ดสิบห้า ตังค์เป็นช่องแรก เราเข้าซื้อเลย เราเข้าซื้อแช่ อย่างเงี้ยเราต้องวาง stop loss สาม ช่องจาก offer ที่ราคา เจ็ดสิบห้า ตังค์ stop loss สาม ช่องก็คือ เจ็ดสิบสี่ ตังค์เป็นช่องที่ หนึ่ง เจ็ดสิบสาม ตังค์ช่องที่ สอง เจ็ดสิบสอง ตังค์นะครับ เราต้องถ้าเราเข้าซื้อที่ราคา เจ็ดสิบห้า ตังค์โดยที่มันไม่ได้กำลังรวบ เราต้องตั้ง stop loss ที่ราคา เจ็ดสิบสอง ตังค์แต่ถ้าเราตั้งตอนที่ราคาตั้งซื้อไว้โชคโชคจะมีเราเรียกว่า แท็บเล็ตนึกออกใช่ไหมครับโชคจะมีแท็บเล็ตนะครับ เอาไว้สั่งซื้อสั่งขายโชคจะไม่เปิดคอมนะคอมเอาไว้ดูกราฟอย่างเดียวนะครับโชคจะใช้แท็บเล็ตนะครับในการสั่งซื้อเห็น offer กำลังลดละไม่เติมด้วยน่าจะยกแน่ โชคจะกดซื้อ offer ในจังหวะกำลังจะยก ซื้อเสร็จนะครับปุ๊บ match เสร็จปุ๊บส่วนใหญ่นะครับมันก็จะยกจาก เจ็ดสิบห้า ตังค์ขึ้นไป เจ็ดสิบหก ตังค์แต่ทุนเราอยู่ เจ็ดสิบห้า ตังค์ stop loss ของเราสามารถตั้งได้ สอง ช่องก็คือ เจ็ดสิบสาม ตังค์ก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่เราจะซื้อ offer ชั้นที่ สอง ถ้ามันยังไม่ได้กำลังยก เราควรจะรอบคอบเอา stop loss สาม ช่องก็คือ เจ็ดสิบสอง ตังค์จะปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเราซื้อแล้ว เจ็ดสิบห้า ตังค์ซื้อปุ๊บมันยกปั๊บ stop loss สอง ช่องก็พอที่ ดังนั้น stop loss ถ้าซื้อ เจ็ดสิบห้า ตังค์ stop loss ก็คือ เจ็ดสิบสาม ตังค์เห็นไหมครับตรงนี้ เพราะอะไร เพราะเราซื้อ เจ็ดสิบห้า ตังค์เห็นไหมครับ เจ็ดสิบห้า ตังค์ซื้อเสร็จยกขึ้นไป เจ็ดสิบหก แต่ทุนเรา เจ็ดสิบห้า stop loss สอง ช่อง เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม วาง stop loss เจ็ดสิบสาม ตังค์เราก็ปลอดภัยแล้ว โอเคไหมโอเคไหมเอ่ยเพียงแต่เงื่อนไขถ้าจะถ้าชั้นที่สอง offer ชั้นที่สองนะครับ เงื่อนไขมันคือ offer ชั้นที่สองตรงนี้นะ เงื่อนไขมันคือเข้าซื้อในจังหวะกำลังจะยก เราก็เห็นนี่ พี่ครับ พี่ต้องเคยซื้อซื้อเสร็จปุ๊บนะ match ปุ๊บนะ offer ยก พี่ก็เคยเห็นจังหวะนั้น เพียงแต่ว่าพี่ได้คีย์ข้อมูลรอในแท็บเล็ตไหมอะไรไหม ถ้าพี่มีถ้าพี่มีแท็บเล็ตอะไรต่างๆ มาเป็นประกอบในการซื้อมันก็จะไวมาก คราวนี้กำแพงเขียวชั้นที่สามถ้าสร้างกำแพงแดงนะครับ รวบกำแพงเขียวชั้นที่หนึ่งรวบกำแพงเขียวชั้นที่สองขึ้นมาเป็นกำลังสร้างกำแพงเขียวชั้นที่สามจุดที่สามเนี้ยไม่ต้องคิดซื้อเลย ถ้าซื้อ offer จุดที่สามควรจะ stop loss กี่ช่อง ถ้าเราเข้าซื้อ offer นะครับที่ราคา offer ช่องแรก เจ็ดสิบหก ตังค์เราควรจะวาง stop loss กี่ช่อง